สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
สะดือเพิ่นเริ่มโป่งไหมคะ
ท้องเริ่มลงแน่เหรอตัวท้อง ท้องลงลงเหรอเด้นั่น ใกล้แล้ว <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว
คือสิบอกดอกค่ะเดือนมันเกิดน้องมิ่งนี่ กินวันเกิดน้องมิ่งก่อน
มิ่งกับเฝ้าเด้ มิ่งกับเฝ้าอยากเห็นน้องครับอยากเห็นน้อง ขอว่าก็ใกล้แล้วล่ะเพราะว่าเพิ่น ลงแล้วแหมท้องเพิ่นลงแน่แล้ว
หมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวพ่ออ้วน สิบเจ็ดมิถุนาค่ะสิบเจ็ดมิถุนา
ยังหลายมือแล้ว น่าอยู่ห้องไม่ออก
<laughs> สิแล้วบ่ล่ะฮอดวันที่สิบเจ็ดสิแล้วบ่
คนงานครับ ไปหลายท่านเนี่ยว่าล่ะ
อืม
ยังบ่ทันได้ล้างหน้าเลยน้องมิ่ง
<laughs>
เอาเจอว่าบ่ค่อยแห้ง
โอ้โอ้
บัวนี่ เมื่อคืนใช่ไหมว่าฝนตกแห้งยังมีน้ำเนี่ย
เออ
รวมแท้
เออ
สงสัยสิเป็นเดือนกรกฎาคมเลยค่ะ
เออสิออกมื้อใดเดี๋ยวสิบอกดอกให้ออกก่อน <laughs> ไปแล้วโอ้โอ้โอ้โห
ครับก่อน ครับสิ ครับสิรอดิ
เออ เฮ็ดให้เนาะลางเที่ยบ่เฮ็ดเด้อ
บ่บ่เฮ็ดดอกที่เที่ยง
ถอยมาถอยมา
แม่โม่ไปเห็นหญ้าเด้
ถอย
เอาหญ้ามาให้แม่โม่กินแน่พ่อคุณ โอ้ แม่โม่ก็สิย่างไปหาแม่หางดีแน่
เยอะมาก
โอ้
อ เอาเก็บมาอีก มานี่มาเอามาเอามาเก็บมาหน่อยเก็บมา เก็บมาอีกเก็บมา เก็บมา มามามาเอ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 ามา
บนสูงบนสูงบนสูงโดนโดน
เอามา เอามาเออเอามานี่เอามา เออ ใส่บาตรเป็นของมาน้อยเนาะ
โอ้ โอ้แม่แม่โม่เหี่ยวแตกเลยวะ <laughs>
มามา มา
ได้ยินแม่หางดีห้องแม่โม่
อันนี้หัว แม่ลูกเขาทักทายกันบ่บ่ตื่นเต้นเลยนี่
น้ำแตกเลย <laughs> เหี่ยวแตก
ยังไม่ถึงตื่นเต้นเลยนี่
ลูกไส้นิ่งเลยนิ่งนิ่งบ่สนใจเลยว่าแม่ห้องหา
มานี่ มานี่มาเอามาเอามาเออเอามานี่เออเอามาพี่แม่ผมแม่ ทำไป
โอ้เห็นนมเม็ดบ่ห่วงแม่โม่เลยค่ะน้อง
บอกว่ากินกล้วยกินกล้วย
กินกล้วยค่ะกินกล้วย
กล้วยตบหัวเนี่ย
ทักทายกันเสียงดังเลยค่ะนี่
ไปแล้ว <laughs>
มันคิดได้
นึกได้นึกได้ค่ะนี่ ได้เล่นไปหาแม่เลย
นี่อย่างกันครับแม่ เมื่อกี้ไม่อย่างกันครับ
โอ้ยดีดีน้องมิ่งเพิ่นอ่านแม่หางดีเพิ่นถาม
แม่สองลูกหนึ่งแม่สองลูกหนึ่งคุณ
หาแม่ใดงงเลยค่ะน้องมิ่ง หาแม่ใดน้องงแล้วค่ะ
วันนี้ไม่โมมาก็ได้เด้อ
ไม่เกี่ยว
ไม่ได้หรอกใครใครอยู่ใครอยู่
เพราะว่าคนเสียอาหารน้ำมาว่าบู๊บ่แข็งแรง
ไม่ใช่หมูหรอก ก็จะไม่
แล้วคนบ่แข็งแรง
พ่อถือพ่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 อมาถือ
จกหาหยังน้อจกหาหยัง จกหาหยังน้อ ว้ายมาแล้ว <laughs>
เพราะว่าน้ำไม่ได้เปิดอาทิตย์หนึ่งเปิดพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เปิด
เดี๋ยวเฮ็ดหน้าบ่เรื่องงานดอกพ่อ
อืมอืมมาแล้วมาแล้วไปไสน้อบาดนี้น้อ ไปไสน้อไปไสน้อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs>
จ้าหยอดนมเขา มาเร็วมาเลย ตามนมเม็ดอย่างเดียวค่ะนี่
เอา
เอ้า
รอสิ
คือเห็นแนวกินคือเห็นแม่แล่นหาแม่
ได้กำลังกินกันเลยหิวมาก
คือเห็นของกินแล่นหาพอ
ได้ออกมาเนาะ ครับ ครับรอ อ่ะนั่งลงลงลงนั่งลงเบิ่งนี่ นั่งลงกันเร็ว นั่งลง
พอคุณใกล้แล้วไป
ครับผม ย่างย่างครับแม่ซี่ครับ
นั่งก่อน
อืม
นั่งก่อน
ไปเรื่อยๆครับแม่ซี่ครับ
หน้าเพิ่นหลายเนาะพอคุณเนาะ
ครับบ
นั่งลง่นั่งลงนั่งลงนั่งลง
บ่ค่อยหลายดอก พี่น้องคนบ่ทันได้เฮ็ดก็เลยซอยเฮ็ด
อืม
ทั้งน้องทั้งพี่
บอยนั่งลงนั่งลง
พี่น้อยพี่น้องบ่เฮ็ดก็เลยซอยเฮ็ดกัน
ครับซอยเฮ็ดกันครับ
อืม
นั่งลงก่อนไม่ใช่
พุ่น
ไม่ต้องมาแลกหรอกไม่อยากแท้
ยืนพุ่นยืนจอบหาหยังน้อนี่น้อ โอ้
นั่งลงเออ
ตาย มายืนถือขวยหมด
บ่อยนี่เลย อารมณ์ดีเลย
<laughs> อยากกินแห้งเฮ็ดจังใดก็ได้เฮ็ดจังใดก็ได้ บอกเฮ็ดจังใดก็เฮ็ด <laughs>
เอาเก็บมึงเลย เอาพี่ เอาพี่เอาพี่เอามาเอามาเอามาเอาพี่ไม่กิน
โอ้ย ตามของกินตามของกิน
ยากระบวนเอามาเอามาเอา เอามาเอามาเอามา เออเอามา มา มานี่มา มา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  มามา มามา มาให้จะเทีย มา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  เร็ว
ออกมาแล้วโม่ค่ะ
เก็บมา มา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 
ใส่
เออเอาไป เอาอีก
โอ้ย
มามามา
อาบน้ำนี่แม่ อาบน้ำน้ำแซ่บล้างอย่างเดียวนี่
อืม ว่าท้องเพิ่นเริ่มลงแล้วเด้ค่ะ เริ่มลงแล้วเด้ค่ะเพราะว่า สิอวยแล้วติเนาะ
แม่มองมาแล้วแม่มองมาแล้ว
ไปแล้วหากันแล้วไปหากันแล้วไปหากันแล้ว
ท่านไปครับแม่
โอ้ มิ่งเพิ่นก็ ถ้าแม่โม่มานี่เรียบร้อยแล้วแม่หางดี บ่ไปหาแล้วพุ่นพุ่นเห็นบ่ พุ่นทนถ่ายอยู่ปักปักอยู่พุ่น เล่นน้ำดีเล่นแม่กับแม่โม่
แม่โม่แม่โม่ แม่โม่
โอ้โห เอากิน กินเออไปแล้วผมบ่สนหรอกครับผมสนกล้วยกับ วิตามินซีครับวิตามินซีนะครับ อร่อยอร่อยครับ
เนี่ย
<laughs>
อะไรครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
วิตามินซี
จะเป็นมัน
เดี๋ยวไปหากินวิตามินซี แม่โม่กินอ้อย กินของหวานๆจะได้มีแห้ง ไม่สนใจใครเลย ไม่สนใจแม่โมเม่
อุ้ยดิน
กิน
โอ้ย
มิงก็สนใจอย่างเดียวคือ กล้วยกับนมกับวิตามินซี เออ เอา อือ เออ เบิ่งเพิ่นยืน ยืน <laughs> ท่ายืนแม่ เบิ่งท่ายืน เบิ่งท่ายืน
เป็นที่แล้ว ครับก่อน ครับรอสิ ครับรอ
โอ้
ครับอีก ครับอีกอ๋อครับตรงนี้ ครับรอรอครับรอให้ดูหน่อย ครับรอให้ดูหน่อย
จะต้องคุยข้างหนัง
ครับรอเลย
<laughs> คุยข้างหนัง
<laughs> เออ
เฮ็ดคือเป็นเดียงเนี่ย
ครับ
ที่สร้าง
โอ้
ครับ
<laughs>
เออหวัดดีหวัดดีได้กินครับหวัดดีได้กิน ต้องฝึกต้องหัด เพิ่นลืมแน่แล้วเพิ่นบ่อยากเฮ็ด
ไปโรงเรียนดูไปนี่ย่างให้ว่างให้ ว่างให้ ว่างให้บ่แม่นบ่ เฮาบ่ได้ฝึกตอนสอบ
ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ